อันนี้ขออนุญาตถาม
ครับ
<laughs> เห็นข่าวมาก็เลยเชิญมา
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสครับ
เอ่อ ตกลงมันยังไงฮวงจ้งฮวงจุ้ยอะไรมันคือที่มาที่ไปยังไงท่านถึงบอกว่าตอนท่านท่านอาจจะผิดเองที่ท่านเลือกฮวงจุ้ยไม่ดีอาคารเลยถล่มมันยังไงฮะ
คืออันนี้พูดด้วยความสำนึกนะครับว่าสังคมกำลังถามหาคนที่รับผิดชอบก็ยังไม่มีใครเห็นใครจะมาบอกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม
แต่ผมมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนก็คือผมเกี่ยวข้องในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยผมเห็นว่าสตงที่อยู่ที่เดิมเนี่ยปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่ตรงศรีสมาน
ครับ
แล้วเราจะต้องไปสร้างตรงนั้นก็ต้องหนีน้ำก็ต้องสร้างสูงก็ไปเจอว่ามันอยู่แนวเสาไฟแรงสูงครับ
อ่า
นะฮะของของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ภูมิภาคแล้วก็ขณะเดียวกันก็ติดกับกรมสรรพาวุธ
ครับ
เป็นที่เดิมของแขวงการทางนะซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาถึงผมอ่ะผมก็มารับปัญหาว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะไปสร้างตรงนั้นเนี่ยมันจะดีไหมหนึ่งก็รถเมล์ก็ไม่มารถไฟฟ้าก็ไม่มีแน่แหละ
อืม อ่า
ก็เลยคิดว่าจำเป็นต้องหนีน้ำแล้วนะ
ครับ
ก็เลยจะหาที่ใหม่นะครับก็เลยมาได้ที่ตรงรถไฟเนี่ยซึ่งอยู่ใจกลางเมืองถ้า
ตรงจตุจักรเลยนะที่ที่พังถล่มเลยนะ
ใช่ครับถือใช่ครับถือว่าทำเลที่ดีมากเลย
ครับ
นะแต่ว่ามันเจ้ากรรมยังไงไม่รู้นะผมเป็นคนเลือกมาเองว่าอยู่ตรงนี้นะผมก็เลยถือว่าผมก็ต้องรับผิดชอบที่มันพังลงมาส่วนหนึ่งแล้วครับแต่อาจจะเป็นเพราะฮวงจุ้ยไม่ดีผมก็พูดไปอย่างนั้นนะนะแต่คำว่าฮวงจุ้ยผมก็เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างว่าที่เดิมเนี่ยศรีสมานเนี่ยลึกก็ลึกน้ำท่วมก็สูงแล้วสิบปีข้างหน้าจะมีน้ำท่วมอีกไหมผมเคยสร้างบ้านปีสาม
ไป ไปขอเช่าที่
ปีหลังจากปีสามแปดผมว่าหนีพ้นแล้วนะแต่ยังไงเม็ดฟุตหนึ่งยังไม่พอเลยตอนหลังก็จมครึ่งหลังเลยนะในปีห้าสี่ครับอาจารย์
ท่าน พอพอพอมีข่าวเรื่องตึกสตงถล่มเนี่ยแล้วคนก็ไล่ไปดูว่าเอ๊ะมีผู้ว่าท่านไหนท่านไหนบ้างเนี่ย
ครับ
ท่านพิศิษฐ์เนี่ย คนก็เลยไปถามสื่อก็เลยไปถามอ่าท่านก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเกิดผมจะมีส่วนเนี่ยก็คือ
ครับ ใช่ครับ เกี่ยวข้องแค่ตรงนี้
เรื่องฮวงจุ้ยผมเป็นคนเลือกให้มาอยู่ตรงนี้เอง
ครับ ครับครับ
ตรงที่การรถไฟที่จตุจักร
ครับแต่ผมไม่มีเจตนาว่าใช้คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยไปเพื่อโทษแล้วก็บอกว่าที่มันพังไปเนี่ยไม่ใช่เกิดการทุจริตเกิดจากโชคไม่ดีอะไรไม่ใช่เลย
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ไม่มีความหมายอย่างนั้นนะแต่ที่ไปเติมอะไรเยอะแยะว่าเออเออมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องทุจริตอะไปเบี่ยงเบนอะไรเงี้ยผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นผมกำลังจะบอกให้สังคมรู้ว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ครับถ้าจะถือว่าผิดก็ถือว่าผมเลือกไม่ดีก็แล้วกัน
เขียนว่าก็ พูดไป อ่า อ่าเหมือนกับพูดพูดก็คือพูดไปในเชิงคำพูดว่า ผมถ้าผมจะผิดก็คือผมเลือกฮวงจุ้ยไม่ดี
ครับแต่ผมไม่ใช่สายมูแน่นอนครับ
แต่ไม่ได้ว่าหมายถึงขั้นไปถึงขั้นที่ว่าเอาเรื่องจะเอาเรื่องมูมากลบเรื่องของการก่อสร้างงั้นไม่ใช่
ฮวงจุ้ยมันหมายถึงทำเลที่มันเหมาะไม่เหมาะ ใช่ครับใช่เพราะงั้นเราจะสร้างตึกเนี่ย